สวัสดีค่ะผู้ชมทุกท่าน ดิฉันชื่อแพรวค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาสาธิตวิธีการทำขนมฉือปาค่ะ ซึ่งเป็นขนมตามประเพณีของหนานหนิง นิยมทำขึ้นที่ภาคใต้ของประเทศจีน ในเทศกาลวันศาสตร์จีน คนจีนเชื่อว่าเมื่อรับประทานฉือปาเข้าไปแล้ว จะมีประโยชน์ต่อร่างกาย และสามารถสะเดาะเคราะห์ได้ ฉือปาเป็นขนมที่ทำได้ไม่ยากค่ะ เรามาลองดูวิธีการทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกเราต้องเตรียมส่วนผสมให้พร้อมก่อนค่ะ ส่วนผสมที่ใช้ในการทำฉือปามีดังนี้ค่ะ ใบตอง แป้งข้าวเหนียว ถั่วป่น ถั่วเหลือง น้ำมันพืช งาดำ และน้ำตาลทรายค่ะ ขั้นตอนที่สองเรามาผสมไส้กันนะคะ ใส่ถั่วป่น สองร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ ถั่วเหลือง ห้าสิบ กรัมค่ะ และงาดำ ห้าสิบ กรัมค่ะ ใส่น้ำตาลทราย สองช้อนโต๊ะค่ะ ไส้ทำเสร็จแล้วค่ะ ต่อไปเราจะมาผสมแป้งข้าวเหนียวกันนะคะ แป้งข้าวเหนียว สี่ร้อย กรัม แล้วใส่น้ำตาลทราย สามช้อนโต๊ะ แล้วผสมกัน แล้วใส่น้ำเปล่าประมาณ สี่ร้อย มิลลิลิตร และนวดให้ผสมเข้ากันค่ะนวดให้ผสมเข้ากันแล้ว ต่อไปจากนั้นจะแบ่งเป็นก้อนๆค่ะ ทำแป้งเป็นแผ่นๆบางๆค่ะ แล้วใส่ไส้ที่ผสมไว้แล้วลงที่แป้งค่ะ นวดและปั้นให้เป็นลูกๆกลมๆค่ะ นำใบตองที่ล้างสะอาดและชัดให้แห้งแล้ว มาทาน้ำมันพืชค่ะ เพื่อที่ไม่ให้แป้งข้าวเหนียวติดกับใบตองค่ะ แล้วก็วางไปวางแป้งข้าวเหนียวห่อเป็นสี่เหลี่ยม ระวังไม่ให้น้ำแป้งข้าวเหนียวไหลออกมาค่ะ วางขนมฉือปาเอาไว้ในซึ้ง เรียบเรียงให้เรียบร้อยค่ะ นึ่งประมาณ ยี่สิบห้า นาที ก็น่าจะสุกแล้วนะ ผ่านไป ยี่สิบห้า นาทีขนมฉือปาน่าจะสุกแล้วนะ ว้า หอมจัง เรียบร้อยแล้วค่ะ ทานได้แล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ